ลอกก็ไม่เป็นไร บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ นี่ สิลบอันนี้ จั่งซี้ ลบบ่ออก ลบไม่ออก ลบไม่ออกพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์นี่ เป็นแนวใดล่ะ อากาศร้อนร้อนนี่น้องออกจากบ้านแล้วก็สิไปล้างถ้วยล้างจานเด้อบัดนี้ ได้เวลาไปหาล้างถ้วยล้างจานแล้วพี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานแล้ว อ้าววันนี้คือจั่งค้างสลออยู่จั่งซี้เนาะเนาะ คือค้างเฮ็ดหยังเนาะเนาะ ค้างอีกแล้ว ทำไมถึงค้างสลอจั่งซี้ ค้างสลอบ่ได้หาได้สิเลย ไปเบิ่งฝั่งทางพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ข้าสิไป อั่น ล้างจานให้เขาเจ้าก่อน น้องกินข้าวแล้วแล้วเขาเอิ้นไปล้างจาน ขออนุญาตไปล้างจานก่อนเด้อพี่น้อง เลยมาก็ทักทายกันตามเด้อผู้ข้าไปล้างจานก่อน ล้างจานให้เขาเจ้าก่อน เปิดอันไฟก่อนย้านไฟดับ เปิดเปิดไฟก่อน กลัวไฟดับกลัวไฟดับ โอ้ คนติดตามตั้งสองล้านบ่แม่นน้อยๆ สนุกได้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ นี่คือยังค้างสลออยู่เนาะบัดนี้ ค้างสลออยู่แท้ เอ้า ค้างสลออยู่นี่ ค้างดีพี่น้อง ค้างดีคักดีแน่ สวัสดีเด้อพี่น้องสองล้านหัวใจ <coughs> โอ้ย สิได้ไปล้างจานเนาะ เพิ่นเอิ้นไปล้างจานเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อความบ่สะดวกก็สิเปิดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องไปล้างจานจักคราวก่อน บ่ไปก็บ่ได้